ตอนนี้ครอบครัวบันเทิงค่ะ
แขกรับเชิญเต็มไปหมดเลยครับวันนี้นะครับใครติดตามละครพิรุณพร่ำรักครับวันนี้อยู่ตรงนี้แล้วขอเสียงปรบมือด้วยนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหคุณบอมคุณไอซ์นะครับแคโรไลน์หรือว่าถ้าจำไม่ได้เมื่อกี้ผมได้ยินให้เรียกว่าแครอท
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็นี่เพื่อนของผม
โอ้รุ่นเดียวกันเลย
ปันปัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเสร็จแล้วไปเจอที่โรงเรียนนะป.2 แล้วนะครับนี่
คุณว่านก็อยู่ป.2
ใช่ครับสมอง
อ้าวมาว่ากันเรื่องของละครตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยใกล้จะจบแล้วแหมพิรุณพร่ำรักมาพร้อมกับช่วงนี้ฤดูฝนพอดีเลยนะคุณ
ครับผม
เฉอะแฉะไปหมดเลยครับพอ
ว่าน
ใช่ครับ
ละครออนปุ๊บฝนตกยับเยินเลย ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ในเรื่องดำเนินถึงตอนไหนแล้วอย่างไร
ก็ถึงท้ายเรื่องแล้วครับก็เรื่องราวแบบว่าความจำกลับมาแล้ว
ค่ะ
อืม
มีปัญหากับคุณหมอรักกันงอนกันอย่างนี้เรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
บ้า
ครับผม
ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงตอนที่แบบคลี่คลายแล้วว่า เอ๊ะ สุดท้ายแล้วนี่คือลูกของใคร แล้วก็สองคนนี้จะได้แต่งงานกันหรือเปล่า ก็ต้องติดตามกันในสองตอนสุดท้ายค่ะ
คือก็ต้องบอกว่าพระเอกกับนางเอกตอนที่เขาเจอกันก็เจอกันตอนที่ฝนตกตอนที่เขาจากกันไปก็ฝนตกใช่ไหมแล้วตอนนี้เขาก็เข้าใจผิดว่าหนูน้อยคนนี้เนี่ยเป็นลูกของทางฝ่ายชาย
อืม อืม เอาตกลงคุณเป็นลูกใครเนี่ย
รู้ใครรู้ใคร
เป็นลูกพี่ตา
ฮะ
อ้าวเฉลย
ฮะ
อ้าวเฉลย
อะไรนะ
เอาเฉลย
เรื่องเปลี่ยนเลยคราวนี้
เอาเฉลยซะงั้น
ไม่ได้รู้ลูกใครให้ไปรอดูเอาเองสิเราเป็นลูกใครเนี่ย
ไม่บอก
ไม่บอก
ไม่บอกเอ้ยดีมากดี
นี่เคลียร์ใจกันก่อนเพื่อนอยู่กองถ่ายเนี่ยไปแกล้งใครเขาบ้างหรือเปล่า แล้วมีใครมาแกล้งเราหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีแล้วคุยกับคนบ้างหรือเปล่า
ไม่คุย
ไม่คุย
ไม่คุยเอาแล้วอ่ะไปเล่นข้างนอกก่อนเลยไป โอ้ยังไงเนี่ย
อ่ะไปที่น้องแครอทบ้างนะคะให้น้องพักแป๊บหนึ่งให้น้องปันปันพักแป๊บหนึ่งตกลงในเรื่องเนี่ยเราร้ายหรือเราไม่ร้าย
แครอท ครับ
คือในเรื่องนี้นีล่าเหมือนจะร้ายนะคะแต่
ครับ
ค่ะ
คือนิสัยเขาจะเป็นเหมือนคุณหนูเอาแต่ใจอะไรเงี้ยแต่ที่บางคนคิดว่าร้ายเพราะพ่อของนีล่าเป็นมาเฟียเหวย
อือฮึ
อืม
ซานที่พยายามจะแบบ ปราบมาเฟียคนอื่นแล้วก็
ฮะ
มีให้เรามั่นกับพี่โลแกนด้วยอะไรแบบเนี้ย
ซึ่งคุณพ่อนี่คือพี่เออนันต์บุญนาค
ใช่ค่ะพี่
เวลาอยู่กองเนี่ยแนะนำว่าคุยกันเรื่องผีเสื้อกลางคืนแล้วจะคุยกันได้โอ้โหคุยทั้งวันเลย
ทำไมอะคะ
แกชอบจับผีเสื้อกลางคืน เลี้ยงกล้วยไม้แนะนำเลย
เรียนกล้วยไม้
ตอนนี้มีหลายจังหวัดที่มีหนอนคืบบุกอ่ะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวหนอนจะกลายไปเป็นผีเสื้อกลางคืนนะเอาไปคุยกับพี่เอได้ค่ะ
นอนคืบ แล้วในเรื่องนี้ทำไมมันลงเอยยังไงฮะสองคนนี้จะลงใครปากแข็งกว่ากัน
ก็จริงๆแล้วเราจะเป็นคนปากแข็งจะเป็นคนที่ไม่ยอมรับความจริงค่ะเหมือนว่าเป็นคนที่หนีความรักตลอดเวลาคือแต่พอมาเจอเขาก็ปล่อยใจให้เขาเสร็จแล้วพอเขาทำให้เราเจ็บเราก็หนีไปอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อือ
จริงๆมันเหมือนกับทั้งคู่นะฮะ
ครับ
สุดท้ายเนี่ยคือทะเลาะไปทะเลาะมาต้องหาสะพานเชื่อมครับผมสะพานอยู่นี่ฮะ
ครับ ก็คือใช้เด็กเป็นเครื่องมือทางการสื่อสาร
ส่วนนี้ครับผมใช้เด็กครับผม ใช่
อ๋อ
ครับ
นี่นะ แล้วก็ดูกุ๊กกิ๊กกันดีนี่ครับไม่เห็นจะ ฮึ่มห้ำอะไรกันเลย
อันนี้ไม่ทะเลาะฮะ
มีบ้างมีบ้าง
คือมันจะมีช่วงที่เขาความจำเสื่อมช่วงนั้นน่าจะหวีดหวานแล้วพอความจำเขายังคือความจำเริ่มกลับมาแต่กลายเป็นเขาจำนางเอกไม่ได้
อ๋อ
ใช่
ไงในเรื่องอะค่ะทีนี้มันก็เลยพลิกผันแล้วพอนางเอกไปเจออีกทีก็เลยเข้าใจว่านี่เป็นลูกของทางฝ่ายนี้
อ๋อ
ในกองละครนี่ใครชอบแกล้งมากกว่ากันคะระหว่างพี่บอมกับพี่ไอซ์ น้องปันปัน
ไม่มีเลย
โอ้ยไม่มีใครแกล้ง
ไม่มีเลยอะไรอะ
ให้ตอบใหม่พี่มีเกมมา
เลยเหรอ
ใครมานะ
พี่บอม
อ้าว
เอ้าโอ้โห
อ้าวพี่ต้องตอบทาง
โอ้โหล็อกแตกอะเฮ้ย
แผนล่มแผนล่ม
ลูกตอบ
แผนพัง
มาที่มีเกมเอาใหม่หนึ่งสองสามใครชอบแกล้ง
ไอ
พี่ไอซ์เหรอพี่ไอซ์ดูเป็นคนไม่น่าแกล้งใครนะ
ฮะ
ไม่มีเลย
อ้าว
เอาอะไรนี่
นอนน้อยแหละ
อะไรนี่
ตื่นเต้นเหรอเอาใหม่ลูกอ่ะจูนใหม่
จูนสมองจูนสมอง
อ่ะ
ไม่มีเลย
<laughs> ยังตอบเหมือนเดิม
ยังไงก็ไม่มีเลย
แต่เด็กไม่โกหกครับ
<laughs>
ใช่
ก็แสดงว่าในกองละครนี่ก็คึกคักสนุกกันมาก
ครับ
ครับผม
ค่ะคุณบอมในสายตาของคุณบอมสาวๆสองคนเนี่ยในเรื่องเนี่ย
เอ๊ะ
ใครเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
เล่าถึงบรรยากาศในกองละครหน่อย
กองนี้เขา
โอเค
ก็อาจกระอ่วนกันนะกองเนี้ยมันดูมวนท้องไงไม่รู้ว่าล่ะ
ก็
คุณต้องจัดการแล้วล่ะคุณว่าน
ไม่ว่าไม่ได้เจอกันนานครับผมปิดกล้องไประยะหนึ่งแล้ว
ยังไงฮะ เอาปิดไปแล้วแต่ว่าคุณก็ต้องยังมีความสนิทก็คงเหลือตกค้างอยู่บ้างสิ
ครับผมก็ยังสนิทอยู่ฮะจีโอ้ย
โอ๊ย โอ้เดี๋ยว
confirm ว่ายังสนิทครับผม
สงสัยคงสนิทกันจริง
ครับผม
พี่ว่าลองดูไหมฮะเป็นการเหมือนกับสวิตช์กดปุ่มเนี่ย
ไม่เอาครับ เพราะคุณไอซ์ก็เป็นคนชอบทำร้ายร่างกาย
ครับผม
ไม่จริง
คนอื่น
คือกดปุ่มปุ๊บเขา
ค่ะ
ใช้กำลัง
ต้องไปตีครับผม
ๆพี่ไอบ้าจี้ค่ะแบบถ้าใครจี้เขาจะ
อ๋อบ้าจี้
แกอย่านะ
ฟุบฟุบ
อ๋อแล้วน้องแครอทเป็น
เคยเป็นลูกหลงค่ะ
แครอทเขาเป็นยังไงบ้างฮะ
เคยเป็นลูก
แครอทเป็นไงบ้าง
ตอบสิคะพี่บอม
ไม่พี่ว่านหา
เอาพี่เอาที่ไปจี้เขาหน่อยดิ
อะไรกันกองนี้เขาก็กระอ่วนกันจังเลยนะฮะ
ไม่ผมไม่ค่อยได้ไปแกล้งแคร์ครับผม
อ่าฮะ
ส่วนมากก็จะแกล้งเนี่ยคนซ้ายมือเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แต่ผมแกล้งคุณก่อนได้ไหมเพราะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมอ่านมาเขาบอกว่าคุณเนี่ยคุณบิดจมูกโชว์เลยเพราะว่าผมเป็นคนอ่านเอง
ครับผม
อ๋อทำ
แล้ว บิดได้ปะเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
ได้แค่ไหน
หนูช่วยไหมคะ
คือหลายคนบอกว่าคุณบอมหล่อขึ้นก็เลยตั้งข้อสังเกตทำจมูกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้คุณบอม
อ๋อ
เดี๋ยว
ก็เลยบิดโชว์
ช่วยบิดช่วยบิด
อันเก่าไม่ใช้ผมขอได้ไหม
เอาไปเลยฮะเอาไปเลย
ไม่ใช่ก็ไม่ได้ทำก็บอกเขาไปสิปะโถ
ครับผม
ของจริงนะ
ไม่ได้ทำ จริงครับจริงชัวร์ครับ
น้ำหนักลดทำไมน้ำหนักลดครับ
ก็ ออกกำลังกายเปลี่ยนวิธีพี่ว่าก็กินอาหารที่ดีๆหน่อย
ครับ เดี๋ยวโทรถาม
ส่วนมากครับผมน่าเดี๋ยวจะยาวครับ
พี่กินแต่แย่ๆหมดเลยว่ะ
ของลง
วันนี้มากัน3ท่าน3ผู้ใหญ่กับ1เด็กเห็นว่าเตรียมฉากในละครมาโชว์ให้เราดูด้วยใช่ไหมคะ
มีไหม
เตรียมมาหรือเปล่า
อ่าปันปัน
ติ๊ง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 ในนี้บอกนะ
เฮ้ยต้องเตรียมอะไรมาหน่อยแล้วแหละเนี่ยโห
เอาเป็นฉากที่คอลินอ้อนป๊าป๊าดีไหม
ขอเล่นอ้อนป๊าป๊าก่อน
คอลิ
นี่ไง
เลย
นคือเราเหรอเดี๋ยวก่อนคอลินนี่เด็กชาติไหนชื่อคอลิน
ใช่คอลิน
ชาติไหนก็ได้ชาติไทยนี่แหละ
ฮะ ลักษณะนี้น่าชื่อหมอทรงนะไม่น่าชื่อคอลินนะ ตกลงชาติไหนครับคอลินชาติไทยชื่อคอ
ชาติไทย
ชาติไทย
ลินนะอ่ะคอลินเอาสักซีนหนึ่งคอลิน
โอเค
ตอนอ้อนป๊าป๊าเอาช็อตอ้อนป๊าป๊า
ซีน ไม่เอาอายเลยนี่โหคนเขาดูทั่วประเทศ
อุ้ยนี่ ใช่เดี๋ยวมีขนมให้ขนมเยอะเลย
อ้อนป๊าเร็วอ้อนป๊า
ผมนี่หลอกเด็ก
เอางี้เอางี้เอางี้ปัน
หลอกขนมอ่ะ
มาอ้อนป๊าให้ซื้อของเล่นถ้าอ้อนดีเดี๋ยวซื้อจริงเลย
เออ
ต้องติดสินบนนิดนึง
ติดสินบน
อ้อนยังไงอ่ะอ้อนยังไง
มา
คอลินพร้อมนะครับ
อ่ะ
ในละครอ้อน
อ้อนยังไงอ่ะ
อยากได้อะไรมาขอ
ในละคร
ป๊าสุดหล่อป๊าป๊าหล่อมากเลยซื้อขนมให้ผมหน่อยครับ
โอเคนะฟังผู้ช่วยผู้กำกับแล้วนะ
เอาเลย
อ่ะเดี๋ยว
โอเค พร้อมนะคอลิน ไปนะครับ5 4 3
ว่าไงลูก
ไปครับผมได้ห่วง
ครับ
เดี๋ยวอย่าเอาไทยทอยไปล้อเล่นกับคุณผู้ชมอย่างนั้นแล้วเข้า
ครับ
อ่ะ
ทางนี้โอเค
ลงมานิดนึงอ่ะเอาใหม่ทีนึง
อ่ะไป5 4 3 2
ว่าไงลูก
ภาษาสุดหล่อครับผมอยากได้ของเล่นครับหุ่นยนต์ตัวใหญ่
ครับ หุ่นยนต์เป็นกันดั้มหรือว่าอะไร
อ้อนอีก อ้อนอีก นะคะ
กันดั้มครับนะนะนะ
หรอ
เอากันดั้มหรือเอลซ่าครับ
กันดั้ม
อ๋อโทษ
แล้วอย่างนี้ต้องมีอะไรทำต้องมีอะไรโชว์ป๋าก่อนนะ
ไม่ได้เป็น
เออ
ได้ไหมเดี๋ยวป๋าซื้อให้
เอาอะไรโชว์อ่ะ
เดี๋ยวผมเต้นให้ดู
โชว์อะไรดี
เต้น
เอางี้เต้นให้ป๋าดูครึ่งเพลง
เต้นไม่เป็น
หุ่นยนต์เลยนะ
งั้นดู
ให้พี่ว่านเต้นเป็นเพื่อน
กันดั้มนะ ชวนพี่ว่าน
ให้พี่ว่านเต้นเป็นเพื่อนเร็ว
ก็เต้นกันพ่อลูกนั่นแหละผมไม่เกี่ยวกับเรื่องเลย
ไม่อยากได้ของเล่นเหรองั้นป๋าไม่ซื้อให้นะ ไม่เอาจริงเหรอ นะ
ฮะ
หอมทีนึงก็ได้มา โอเค ได้เดี๋ยวป๋าซื้อให้
นี่เป็นตัวอย่างแบบนี้ในเรื่องเขาก็จะอ้อน
ครับผม
ครับ
อยู่แบบนี้ในเรื่องใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
น่ารักมาก
อ่ะเอาซีนถัดไปดีกว่า ปล่อยให้เด็กได้เติบโตอย่างมีความสุขดีกว่า
ซีนถัดไปคุณว่านคุณเซตเลย
นี่ไงครับเอาพระนางดีกว่า คุณบอมคุณไอซ์
ครับผม
สักซีนไหมซีนที่มันเอาแบบเกือบจะถึงตอนจบเนี่ยให้เขาไปดูกันเองในวันเสาร์นี้
ได้ครับ
เอาแบบเกือบจบคือเอื้อกและเอื้อกกำลังจะเข้าได้เข้าเข็มแต่ว่าดึงได้ออกมาก่อน
ดึงได้โอเค
นะลองดู
ได้
ด้านนี้ด้านนี้ด้านหน้าขยับมาด้านหน้าเลยค่ะสองคน
เหมือนที่เราคุยกันอะ
อะไรเหรอ
ครับผม ตลอดมานี่
จะคุยอะไรกัน
ครับผม
เราไม่ได้คุยอะไรกันพูดเป็นมา ลองดู ผมไม่เจอคุณตั้งนานอ่ะคิดถึงยังเลย แล้วคุณคิดถึงผมบ้างไหม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรติดหน้า เนี่ยเลอะไปหมดเลยอะ
คุณ
อ้าวจริงๆนะ
ลูกอยู่ตรงนี้นะ
ไม่เป็นไรเลยเราอยู่กันสองคนไม่เห็นมีใครเลย อย่าเขินเลยนะ ประมาณนี้แหละครับ
ผมยังเขินเลย
ประมาณนี้แหละ
คุณ เราไม่เจอกันตั้งนานอะ คุณ
อ้าวคุณว่านต่อไปตาคุณแล้วค่ะ
เฮ้ยผมดูอยู่ข้างหลังผมเขินนะผมใจสั่นเลยอ่ะ
ถูกแล้วต่อไปก็คิวคุณแล้วค่ะมีน้องแครอทมาน้องแคโรไลน์มา
เอาได้ค่ะก็
ไม่เดี๋ยวผมมีพระเอกมา
ด้านหน้าเลยมาคุณว่าน คุณบอมอนุญาตให้คุณสามารถกำกับ
ครับผม
ผมแนะนำเป็นพี่หนุ่ยดีกว่านะเพราะว่าพี่
ได้เลย คุณนั่นแหละมา
หนุ่ยเก่งทุกทางผมเก่งไม่กี่ทางหรอก
คุณนั่นแหละ คุณบอมเริ่มเลย
โอเค
กำกับเลยมา
อ่ะ
character คุณเป็นคนยังไงนะฮะ
เป็นคนเอาแต่ใจค่ะแต่คือฉากที่แคร์อยากจะแสดงเนี่ยเอาเป็นว่าฉากนีล่าชอบลุกจีบรองพระเอกอะค่ะใช่ก็คือจะจีบพี่ว่าน
เอาแต่ใจ หมายถึงว่า ในเรื่องนี้เป็นใครเล่นเป็นคนนี้
เดนิสพี่เดนิส
คุณเดนิส
ที่มา
แต่เขาก็จะเก็บฟอร์มไม่กล้าแสดงออกตลอดทำให้หนูหงุดหงิด
โอเค ได้คือผมเป็นคนนิ่งๆ
ใช่ค่ะ
คุณเป็นคนผงผาง
ใช่ค่ะ
ผมชื่อเดนิส
ค่ะเดนิส
โอเค
คุณ
นีล่าค่ะ
นีล่าเดนิสโอเคครับ
เดี๋ยวดูสิ
พี่เดนิสได้ข่าวกับพี่โลแกนยังอะหายไปตั้งอาทิตย์กว่าแล้ว ฉันบอกได้ข่าวพี่โลแกนหรือยัง
เดี๋ยวโดน
จะว่าไปพี่โลแกนไม่อยู่ก็ดีเหมือนกัน จะได้มีเวลา2 ต่อ 2
อย่าเล่นกับไฟดีกว่า
ขอแค่นี้ ขอแค่นี้
นี่เราเป็นคนอย่างนี้เหรอ
เป็นแบบนี้เลยค่ะจะแบบพี่นิสขาฉันสวยไหมอะไรแบบนี้จะคือจะจีบเขาแบบแรงมาก
อ๋อ แล้วชีวิตจริงเป็นอย่างนี้ไหมฮะ
ไม่ค่ะ
ไม่นะไม่ถามอะไรอย่างนี้นะดีแล้วครับ
ดีนะ
อ้าวช่วงสุดท้ายให้น้องๆฝากละครหน่อยดีกว่าศุกร์เสาร์นี้จบแล้วใช่ไหม
ฝากละครหน่อยครับเพราะว่าอีก 2ตอนจบแล้วนะ
ครับ อ่ะ ก็ ฝากละครนะครับเรื่องพิรุณพร่ำรักก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
นะครับก็มาดูว่าบทสรุปของแต่ละตัวละครจะเป็นยังไง นะ
คอลินจะเป็นลูกของใครเราสองคนจะลงเอยกันยังไงแล้วก็ส่วน
จบเร็วมาก
นีล่าจะได้แต่งงานกับคุณหมอเดนิสหรือเปล่าจะลงเอยกันยังไงก็ต้องติดตามกันด้วยนะคะ
มาชวนนิดนึง
อ่ะฝากเร็วฝากเร็วฝากเร็ว
ฝากดูละคร พิรุณพร่ำรักด้วยนะครับอีก2 ตอนจบแล้วจบเร็วมากเลย
อ๋อ
วันนี้ต้องขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะขอบคุณมากขอบคุณนะคะปันปันครับขอบคุณครับนี่ฉายแววไหมคุณบอม
โอเคขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ น่ารักมากครับ
สุดยอดสุดยอด และวันนี้เนื่องในโอกาสเรื่องเล่าเช้านี้เราก้าวเข้าสู่ปีที่ 14 นะคะต้องบอกว่าขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านจริงๆค่ะที่ติดตามเรามาตั้งแต่วันแรก
ครับ
จนมาถึงวันนี้แล้วก็อนุญาตให้เรานั้นไปเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของคุณผู้ชมนะคะ
มา
ขอบพระคุณจริงๆสำหรับการติดตาม
โอ้
มีขนมเค้กมา
ครับ อันนี้คือเพลง Happy Birthday ของช่องสามของเรา
พวกเราเฮ้ยผ้าของน้อง
อะไรอ่ะ ผ้าเน่า
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, to you.
อ้าวเป่าเค้กเลยเป่าเค้ก
ปันปัน เย้
เป่าเลยเป่า หมดไหม
ปันเคลียร์ให้หมดเลยครับ
กำลังไปค่ะ
มันไกลมันไกล ไปตั้งไกล ตรงนี้เปียกหมดแล้วเนี่ย เอาอีกอันนะ
เย้ ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
ฉันขอให้เธอนั้นโชคดีฉันขอให้เธอเป็นสุขใจจะทำอะไรก็มีใครรัก Happy birthday Happy